สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บุญธรรม นำโชคนะครับเมื่อนี้ก็มาพอยแอดมินบุญธรรม นำโชคนะครับในวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับแอดมินเดินทางมาที่อำเภอมนะครับ กันทรมนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่สำลี5 ปีไม่เคยหลุดนะครับอ่ะสำหรับแนวทางของคุณแม่สำสำลีหาปีบ่เคยหลุดนะครับ
สองร้อยงวด แล้วก็สูตรอมตะไม่มีวันตาย ครับ FC ถูกตลอด FC ด้วยยกช่องกันมาหลายงวด เนาะเมื่อนี้
ใครมาหาจากผม
ทีมงานเบาแอมบะทงมาแล้วครับ FC กำลังเตรียมไว้เบิ่งสมมติเราคองเจ๋งๆเลยงวดที่ผ่านมา
อืมค่ะคุณแม่เขียนใส่
งวดที่ผ่านมาแตกสามตัวเนาะครับคุณแม่
นี่ไง
สาม
งวดที่ผ่านมาได้สามสองสี่กับสองหก
สามสองสี่ ครับ
สามสองสี่สองหกครับผม
ค่ะ
ครับ
งวดที่
แตก
ขอเที่ยง
ผ่านมา
แตกบนแตกล่างค่ะงวดที่ผ่านมา
เป็นหยังต้องดินล่อนานครับผมพ่อแม่เราเฮ็ดหลายสูตรได้ครับ
ก็เรื่องเอามาผิดนะครับมาให้ FC
ผม การเฮ็ดเพิ่นต้องเฮ็ดหลายสูตรเฮ็ดหลายสูตรมาคำนวณมาชนกันแม่ถึงจะเอาตัวเลขตัวนั้น
เบาแอมเบิ่งนะ อึบอึบขอโทษนะครับเกียรตัง เนี่ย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 เชิญมา
เอามาให้พี่ให้น้องไปลงทุนเนาะครับ ผมเนาะบ่แม่นมาเฮ็ดสูตรเดี๋ยวเราจับใส่ให้เลยบ่แม่นได้ครับ
เออใช่ล่ะ
ของแม่เราจะมีสามสี่สามสี่สูตรแล้วบัดนี้เวลาตัวเลขตัวใดมันลงใส่กันปั๊บแม่เราจะเอาให้เลย
ครับ FC
ไผมักวิ่งมักเมื่อยเด้อครับ ผมมักวิ่งมักเมื่อย
งวดนี้วิ่ง
ว่า
วิ่งหกวิ่งเก้าครับ
วิ่งบนล่าง
ผม
หกกับเก้าค่ะ
สามสองสี่ครับงวดที่ผ่านมาแล้วก็สองหก
อ่าว่างแล้วแล้วนะ
บนล่างหกกับ
นี่ครับ
สูตร
เก้า
ผมออกมาแล้ว
คำนวณ
ยกยกเลยค่ะ คุณแม่ยกเลย
จับคู่จับคู่ให้
ออกมาแล้วงวดนี้
เด้อครับเด้อ
ยกเลย
จับ
FC
เก้าแปดกับสี่หก
คู่ให้เก้าแปดกับสี่หกค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
อืม
บ่ลามเด้อ
เก้าแปดกับสี่หก
เก้าแปด
บนล่างเดี๋ยวให้คุณแม่อธิบายก่อนครับให้คุณแม่สำลีอธิบายให้
บนล่าง
FC ฟังก่อนครับ
บนล่างวิ่ง
บนล่าง
วิ่งบนล่าง
เก้า กับ
หกกับเก้าครับหกกับเก้าเดี๋ยวเสียเบิ่งอีกต่างหาก
ตัวนี้วิ่งนี่วิ่งนี่
บนล่าง
FC สำหรับแม่สำลีที่มา
หกกับเก้า
วิ่งบนราง
ตัวนี้เรียก
สองร้อย
นะครับเด้อ
เรียกจับ
งวดนะคะ
FC
หูนี่
FC
จับคู่ให้
เข้า
จับ
แล้วสอง
มาแล้ว
คู่
ตัว
เจ็ดปี
ให้เก้าแปดกับ
ไม่มีพลาด
ถูกมาแล้ว
สี่หก
นะคะ
สองร้อยหมวดนะครับ
ค่ะ
เก้าแปดกับสี่หก
สำหรับแม่สำลี
อ่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้เรียก
เก้าแปดสี่หก
ผู้ชม
เรียก
สาม
เก้า
เด่น
สองสี่กับสองหก
แปดกับสี่หก
เรียนเก้าเลย
เด่น
จับคู่เก้า
พ่อแม่
เลขเด่นบ่ครับนั่น
เด่นหกกับเด่นเก้า
นี่นี่
เรียนเก่าเลย
บนล่างเด้ออย่า
เด่นหกกับเก้า
อ
แม่น
บนล่าง
ืม
ค่ะ
คันผู้ใดสิวิ่งก็วิ่งเลยนี่
โอ
วิ่งทั้งหกทั้ง้เก่าปะคะคุณแม่
วิ่งหกวิ่งเก้า
แม่นเพิ่นวิ่งสองตัวนี่แหละ
วิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
วิ่งทั้งหกวิ่งทั้งเก้า
แต่ว่าคันสิคันสิว่าบนมันก็มาลางมันก็จะเป็น
แค่เพื่อมาดึงไอ้นี่ขึ้นจักหน่อยนั่นเฮ็ดใส่กันจักหน่อยท้ายรูปแม่งามๆก่อน
เอาละ นี่แหละเด้ออืมเฮ็ดอ่ะเบิ่งเอา
ค่ะ
อ่ะไม่ใช่
ไอ้ตัวนี้บ่แม่
ค่ะ
ว่าจะได้ก็แม่บ่
จ้า
เก้าแปดแล้วก็สี่หกครับ
ได้ยิน
เก้าแปดสี่หก
งวดนี้
จ้าวันนี้
หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วิ่งบนล่าง วิ่งหกกับเก้า
แคปหน้าจอยเบิ่งเด้อค่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสูตรยังคุณแม่สูตรถูกมาแล้วห้าปีแมันบ่ครับ
แม่นดูธรรมตะ
ถูกมาแล้วห้าปีไม่เคยหลุด
สูตรห้าปีไม่เคยพลาดค่ะ
ครับ
นี่ละแม่จับออกจากหันแล้วนี่
สูตรอมตะ
สูตร
ค่ะ
ค่ะ
สูตรถูกมาแล้วหาปี
วันนี้ก็เอาเสียบหน่วยมาตัดเอง
ค่ะ
แคปหน้าจอครับ FC
เก้านะคะ FC เก้าแปดกับสี่หกจักสูตรนี่คือได้แค่สองหางนี่แม่
เออสองหางนั่นแหละแต่ว่า
จักสูตรที่แม่คำนวณ
มัน
ที่แม่คำนวณมามันจากสูตรครับแม่ถึงคัดออกมาได้เป็นเก้าแปดกับสี่หกนี่
มาเมื่อกี้นี่
หนึ่งสองสาม
เลขว่าหลายตัวได้ FC
นี่ครับผม
สี่ห้าหก
หกสูตรนะครับผมเจ็ดสูตร
เจ็ดเจ็ดสุด
เจ็ดสูตร
เอาขึ้นเบิ้งครับผมเฮ็ดเจ็ดสูตรได้มาส้นกัน
คัดออกมาแล้วได้เน้นๆบอกค่ะ
เจ็ดสูตร โอ้คัดออกมาแล้วได้
โอ้แน่นอนอีดีเนาะ
ได้หกกับเก้า
แม่คือสุดยอดแท้แม่
ถึงว่าล่อนานก็คุ้มค่า
บ่ไฮไลท์เนาะ
อันนี้คุณแม่คาดออกมาจากสูตรก่อนนะคะ
ครับผม
เจ็ด
เจ็ดสูตรโอ้
โอ้ยกันกรองออกมาเจ็ดสูตร
การกรองออกมาเจ็ด
ทั้งหมดเจ็ดสูตรนะคะ
เบัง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 แม่
สูตร
ได้เลขเก้าแปด
สิเขียน
ได้เลขตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่สิเขียนมาครบลากแล้วขันเพิ่นบ่มักน้ำแม่เด้อ
กับสี่หก
คุณแม่ยกให้
อือ
FC เบิ่ง
ฮะ
บ่คัน
ก่อนไหมนะคะ
บ่คัน FC บ่มักแม่สิเอาสูตรเต็มให้เลย
นี่ค่ะ คาดออกมาเจ็ดสูตรค่ะ
เอาสูตรเต็ม
ได้นี่ค่ะ ได้เก้า
โอ้ย
สูตร
แปด
FC
เต็ม
กับสี่หกค่ะ
ก็มากแล้วเนาะหน่อยไผสิบ่มาก
มากมากไม่เอาตัวนี้ละบ่ต้องเอาสูตรเต็มดอกมัน
งวดที่ผ่านมาก็ได้สามสองสี่
บ่มาครบร่างให้ปัญหาเพิ่น
โอ้
สองหกแตกบนแตกล่างค่ะ
บ่มักจังซี่ไงเพราะว่า
จ้า
งวดนี้ได้ตัวนี้นะคะแคปหน้าจอเบิ่งเด้อค่ะ
ซุ่มนั้นเพิ่นบอก ว่าให้เอาสูตรเต็มนำ
โอ้ เอาชุดเต็มน้ำก็ได้เธอ FC อยากได้ชุดเต็มแม่นบ่
แม่นแม่น
โอเคสนะนะคะ
ชุดเต็มของแม่มีจักชุดแม่
ผู้ใดมักทุนหน่อยให้เอาชุดนี้เก้าแปดกับสี่หก
มี มีอัน มาครบร่างนี่แหละที่มันเขาเหงา
ค่ะเดี๋ยวรอชุดเต็มนะคะ FC
ครับ
มันเขามาตั้งแต่มันเขามาตั้งแต่สาม
อันนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะเอ้ยไม่ใช่ชุดคัดพิเศษคือชุดงบ
แล้วรอจุดเต็มนะครับเพื่อ FC เด้อ
สาม
อันนี้คุณแม่เทสูตร
น้อยทุนน้อย
นี่ละ
ยังค่ะเนี่ยชุดเต็ม
ค่ะ
บ่
ใคร
เอา
บ่แม่สิ
ที่อยากได้ชุด
สูตรนี้ละ
เอาอัน
เต็มนะคะ พิมพ์รอนะคะ FC
แม่สิเอาแบบว่า มาครบร่างให้ไง
อ่าไปจะเอาสูตรเต็มเขา
ครับ
ค่ะ
ยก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 แม่คุณแม่ให้ถ่ายรูปเนี่ยค่ะ
นะ
อย่าบังหน้าเด้อคุณแม่เด้อ
คัดพิเศษอันนี้ชุดคัดพิเศษ
หนึ่งสองสาม
เขาเสียนเขียนแล้วบ่
ยังไม่ได้เขียนอยู่ครับ
หนึ่งสองสาม
อิสรุ
น้องคุณแม่
เดี๋ยวเด้อคุณแม่อย่าฝ่าเด้อค่ะ
บ่เอาดอกมันบ่สูตรเต็มดอกผมงง
มันไกลโพดอ่าหนึ่งมองกล้องค่ะ
คือผมมักจะหน่อยตัว
ไปเอาแก้ว
โอเคค่ะคุณแม่โอเค
อ่ะถือเอาหนูถือไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวแม่สิหา
อ่ะเขียนมาก
ตัวนี้เป็น
สมมติมันก็หลายหลายแล้วจะสิว่าจัง
ถาต่อสูตรเต็มของคุณแม่สำลีนะครับ
แม่ใจเย็นๆแม่ FC รอไหวเสมอ บ่ต้องเร่งรีบ
อันนี้คุณแม่เทสูตรยังค่ะนี่
เอาอยู่นี่ละเฮา
งวดหน้าก็ยังมาถูถ้าเจ้าสิเด้อ
ตัวนี้สูตร
ได้แล้ว
สูตรเต็มนี่สิได้สองโตวหรือสามโตวคุณแม่สูตรเต็ม
โอ้ยแม่บ่กล้าสามโซ่ดอกลูก
โอ้สูตรเต็มนี่ก็จับสองโตวเนาะคุณแม่
ใส่ตัว
แม่น
เนาะ
นั้นมา
เพราะว่าสามโซ่น่ะมัน
นี่หยัง
ตัวเด็ก
เสี่ยง
ปากกาไม่กี้ยังผล
เก้าแปดกับสี่หกนะ
เอาได้อเอาได้อบัดนี้มามาลูกมาแม่จะเขียนให้
ครับ FC เอานี่ปากกา
เอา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 แม่เอา
มาครบล่างเด้อ
กำลังจะสรุปเอา
นะ
สูตร
บ่บ่
เอาเอา
เอาอีก
มันเอาแม่
พี่น้อง
อืม
อันหนึงไปใส่
จี
พิมพ์รอ
เมื่อกี้
ใส่
พิมพ์รอ
เมื่อกี้
อันนี้แม่
อันนี้
ลืม
บ่เคยลดเขา
มันอยู่ในหันมีอยู่ได้
ลูกแล้วแม่
ทุกงวดครับ
ที่แต่พ่อ
ขอแม่จีนะ
ร้อยงวดแล้วครับ
คะ
แม่
แล้วอีก
โอ๊ย
จริงค่ะแล้วค่ะ
อันหนึ่ง
อีหยังคะ
อ่ะแม่
กระดานนี่กระดานเขียนน่ะ
คุณแม่กำลังสรุปตัวเลขให้เบิ่งนะครับท่านผู้ชม
บ่บ่บ่มีหนูบ่ได้ถือมาเด้
ตัวนี้มาครบล่างเด้อ
เนี่ย
มีมากครบล้าน
เอามาแต่ของยังมีอันเดียว
มันเขาแต่สามเก้าสองกับสี่สามคน
ค่ะ
สูตรนี้สูตรมาครบล่าง
เออ
อันนี้สูตรสูตรเต็มแมันบ่คะคุณแม่อันนี้เป็นสูตรเต็มนะคะ
แม่นเดี๋ยวเต็ม
FC
งวดงวด
ค่ะ
งวดวันที่หนึ่งมันสิได้ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองนี่ละมาครบล่าง
ค่ะ
แต่ว่าแม่เอาสิบหน่วยมาตัดแม่ก็จับออกจากนี้ละก็สูตร
สูตรมาครบล่าง
นี่ค่ะ
หาก็สูตรหาปี
งวดที่ผ่านมาศูนย์นี่ก็ได้แมันบ่คะคุณแม่ ที่ว่าสามสองสี่กับสองหก
แมนสูตรนี่แหละ แมน
แตกบนแตกล่าง
บัดนี้บัดนี้ บัดนี้อมตะ
สองสี่กับสองหกมาเต็มเต็มๆเลย
แมน
ค่ะ
บัดนี้อมตะเด้อแม่สิเขียนอมตะให้เพิ่นนำผู้ใดต้องเสือเพิ่นก็จะได้สูตรเต็ม
สูตรอมตะ
ค่ะสูตร
อ้าวสูตรอมตะ
สูตรนั่น
อมตะ
ก็มีครับ อ้าวสุด
ค่ะเอาสูตร
นี่อมตะก็มี
ยอดเลย
อมตะเนาะค่ะเนาะ
ตอนนี้อมตะหาปีบ่มันหาปีแล้วล่ะ
เจ็ดปีแม่
ค่ะ
เจ็ดปีมันก็ยังน้อยอยู่
แม่นบ่
โอ้เจ็ดปียังน้อยอยู่
เอามาผมมาพ่อได้เจ็ดปี
เป็นสิบปีแล้วลักษณะ
โอ้สูตรอมตะ
แต่เบาแอมเราทงมากครับพ่อเทืองนี่ก็คือมาท่านหา
ไผ
สูตรอมตะ
ปี
แมน
ไม่มีวันตาย
กับเจ็ดปีเนาะพ่อเทือง
แมนเพราะว่าทายมาได้
ครับ
สูตรยั่งยืนเนาะค่ะคุณแม่เนาะ
สองปีแล้วเจ็ดปีตัว
ครับ
หกแปดเก้าศูนย์ห้าหก
คนเป็นสูตรอมตะด้วยค่ะ
เก้าสอง นี่เด้ออมตะเด้อลูกหลานเด้อนี่นี่สูตรเต็มเด้อ
มีหกมีแปด
อ่ะ
มีเก้า มีศูนย์
สูตรอมตะ
เดี๋ยว
ชู้ชู้ให้ FC เบิ่งหน่อยครับ
เดี๋ยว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 
จังไหนนี่คะคุณแม่
เอาอมตะหา
นั่น
เอาคุณ
เด่นเด่น
ปีไง
แม่ถือเลย
บ่คะ
แมน
นั่นต่อไปก็จะไปถาม
โอ้เลขเด่น
แม่ยกค่ะ
เราอีกก็สิยากอีก
โอ้
แม่แม่ถือให้นะ
แคปหน้า
เป็นเลข
จ้า
จอเลยครับ FC เอาถือเลยครับ
เด่น
สูตรมาครบเราจะคัดเอาจากหันก็ยังว่า
นี่ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้มาครบ
ตัวนั้นมันจะมา
เลขเด่น
ล่าง
ครบเบิด
มาครบล่าง
มาครบล่างนี่
โอ้ มาครบ
ตัวนี้มันสิอมตะห้าปีสี่ปี
ค่ะ
อืม
แต่ว่าแม่ก็บอกมันบ่มันหาปีสี่ปีดอก
หกแปดเก้าศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปแสงผ่านแล้วบ่เนี่ย
มันสิว่าสิบปีพุ่นล่ะ
แม่อมตะลองจับคู่ให้สองโตวกันนะแม่มัก
เด่น
ก็นี่ไง
ตัวใด
นี่ไงแม่จับเลย
โอ้จับให้แล้วเก้าแปดกับสี่หก
โอ้จับแล้วคือเก้าแปดกับสี่หก
อย่าไปจับแนวกันนั่น
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าสูตรมันเป็น
ครับ
แล้วแม่บ่เกิน
ค่ะ
หาครู
ครับ
ได้ก็เป็นหยัง
บกเกินหาคู่
แต่ว่าโทรมาหาแม่เด้อ
ค่ะ
บัดหาแม่จับอีก
ครับ
จ้า
เพราะว่า
แต่ว่าแล้วแต่ FC ที่จับเนาะค่ะเนาะ
มันต้องมีหาครูได้มันจะค่อยสิมาวนลาง
ห้าหกเก้าสอง
อ๋อแต่ว่าคุณแม่นั่นมักเก้าแปดกับสี่หก
บ่นี่แม่จับเอามาตาออกไปไง
โอ้
อืม
นี่เนี่ยนี่ละกันไผมาแม่ก็จับสูตรนี่ให้ก่อน
อืม
วันนี้อีกสามครูตามหลังไปเพิ่นก็โทรมา
ค่ะ
ครับ
เออ
ปกติจะมีหาคู่
แม่นบ่เกินหาครู
อืม
ครับ
แล้วก็เขาบนลางด้วย
ครับ
ค่ะ
แต่หมูแต่หมูหมูหมูลูกๆลงโทรหาแม่นะ
ครับ
โทรหาแม่นว่าแม่
แม่นเพราะว่ามันหาเลขออกประมาณเหลืออยู่สามสี่หมื่นสิต้องก็โทรมาเลยแม่สิบอก
ค่ะ
ก่อนมือเลขสิออกบ่
โอเค
ก่อนมือเลขสออกแม่นบ่แม่
จ้า
แม่นก่อน
ครับ
เราต้องโทรมา
อ๋อ
อ๋อเออ
หาเพิ่น
รอมือเลขออกแล้วเด้
เพราะว่าตัวนี้ ตัวนี้เก้าแปดกับสี่หกนี่แม่จับจากสูตรอมตะกับสิบหน่วยบนเดินยาว
อืม
เออ
อ้าตัวเดินยาวก็มีตัวนี่
หลายสูตรหลายสูตรมาร่วมกัน
ว่าธรรมดาตัวนี้ครับ ว่ามันนักมวยเหรอเดิน
อืม ทั้งเดินยาวทั้ง
ห้อย
ยาวเดินตีเขาเลย
ทั้งมาครบล่าง
บ่ห้อยสิบหน่วยบนนี่มันเขาสิบสิบกับยี่สิบงวด หน่วยกับยี่สิบงวดนะที่แม่จับออกมานี่
ครับ สุดยอดครับ FC คุณแม่สำลีของเฮาครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่า
ให้ครบมาครบล่าง
เก้าแปดสี่หกสูตรอมตะนี่หกแปดเก้าศูนย์แล้วก็
มันหลาย
นี่ค่ะ
ห้าหกเก้าสองเนาะคุณแม่เนาะ
อันนี้ อันนี้มันเป็นมาครบล่าง
มา
เดี๋ยว
เลยลูก
ครบล่าง
จะให้เพิ่น
นี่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 
มาครบล่างอะมันหาหกเจ็ดแปดเก้าสองค่ะ
แมนบัดนี้ก็นี่อมตะ
อมตะน่ะมันหกแปดเก้าศูนย์ห้า
อมตะ
พอแล้ว
แต่ว่างวดนี่มันส้นที่อันมันส้นที่หัวกับเก่า
หกเก้าสอง
ว่าจะไหน
ค่ะ
ครับ
ก็แม่
ฮะ
สูตรนี่
ตัวนี้ตัวนี้แม่จับออกมาจาก
โอ้ยหมดกัดหมดกัด
อมตะห้าปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิบหน่วยบนสิบเดินยี่สิบงวด
ยี่สิบงวด
แมน
ยี่สิบงวดแล้วหรือยี่สิบหรือสองร้อยครับ
ค่ะ
บออันสิบหน่วยไง
โอ้สิบหน่วย
สิบหน่วย
อ๋อเฉพาะหลักสิบหน่วย
แมน
ครับโอ้ครับขอโทษขออภัย
วันนี้ตัวนี้มาครบล่าง วันนี้ตัวนี้สูตรเต็มของอมตะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่
วันนี้งวดนี้ให้เน้นตัวใดแม่
มาครบร่างกับอมตะ
แม่ว่าเน้น
แม่พระเน้น
บ่
ให้
แต่
เอาไป
ลอง
ว่าแม่จับคู่ให้แล้ว
สองหาง เก้าแปดหรือว่าสี่หก
เก้าแปดกับสี่หก
ตัวนี้มันเป็นเด่นแต่ว่าตัวรองนี่มันสิมีอีกสามคู่
ให้รอ
แม่น
อืม
เก้าแปดกับสี่หกให้ FC เอาไปก่อน
แม่นเด่นไง
ใกล้ๆหวยออกค่อยมา
แล้วก็แล้วแต่ลูกโทรลูกโทรมาแม่ก็สิ
โทรมาเนาะ
ครับได้ครับ
บอก
โอเค
เดี๋ยวจะโทร
เออ
ค่
ค่ะแม่พิ
ไปหาคุณ
ะ
มพ์รอเด้อพี่น้อง
แม่สำลี
เออแม่ก็สิบอก
เด้อ
ครับผม
มันเหลืออยู่สามคู่เด้อ
ค่ะ
ตัวนี้มันเป็นตัวเด่นแม่
เหลือสามคู่
ค่ะค่ะ
เออ
เออสาม
ตัวเด่นเก้าแปดกับสี่หก
เด่นตัวไหนครับแม่สำลีเอาว่าสู้ FC ฟังไหมนะครับเก้าแปดบ่ครับ
แม่นก็สี่หก
กับสี่หก
จับมาจากอมตะห้าปีสี่ปี
โอ้ยครับสุดยอด
อมตะห้าปีสี่ปี
แม่นแล้วก็จับมาจากอมตะแปดสิบเก้างวด
แปดสิบเก้างวดรวม
อืมครับ
ได้สอง
ค่ะ
ทั้งหมดจากงวดก็สองร้อยงวดบ่ทั้งหมดที่เฮ็ดรวมๆกันมานี่
ตัวนี่ สองร้อยงวดแม่ก็มีแต่ตัวนี้
โอ
มีแต่สูตรอ้มตะ
แม่น
แมนสูตรอื่น
นี่แหละอมตะหล่นๆเลยแม่จับออกมานี่
ค่ะ
นี่อมตะหล่นๆเลย
พี่น้องฟังแล้วก็ยังงงเด้อแต่แต่เจตังนี่งง
แคปหน้าจอไว้ครับ FC
แต่ว่าให้ FC รอที่แน่ๆของแม่เขามาแล้วแม่บอกว่าสองร้อยงวด
บัดนี้บัดนี้อันเลขที่มันว่าเลขที่ว่าจังสีหน้าลูกหลาเลขที่ว่า
ให้ FC พิมพ์รอโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
มันอันนั้น แมนมันอันนั้นอันนี้
ตอนนี้เก้าแปดกับสี่หกเอาเอาไปก่อนนะคะ
นี่นี่ ตอนนี้แปดเจ็ดสิบงวดนี่ นี่แหละแม่จะบอกจากเจ็ดสิบงวดด้วยกัน
เก้าแปดสี่
ครับ
ครับ FC รวยยกช่องครับงวดวันที่หนึ่ง
จับ ทั้งเจ็ดสูตรได้เด่น
ก่อนเด้อ
ได้เท่า
เด่นๆ
สิงหาคม
นี้ล่ะ
ก็คือเก้าแปด
พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ได้เท่านี้
กับสี่หกค่ะ
เออ
ตัวใดเกาะเบาไม่ก็ดู
ค่ะ
เก้าแปดสี่หกนี่
ยังเกาะ
เก้าแปดกับสี่หกอ่ะ
เก้าแปดก็สี่หก
เดี๋ยวจะขึ้นตัวเลข
เอาไปก่อนแม่นบ่
จ้า
โอเค
แอดมินจดแล้วบ่ตัวเลขเข้าจดมาแล้ว
วันนี้เหลือสามคูเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
เหลือสามคูแม่ก็ใช้ตั้นที่หลัง
ครับ
ค่ะ
ต้นนี้เอาเหรียญเด่นไปก่อน
อ่ะแอดมินจดจดตัวเลขนะครับ
จ้าแม่
อันนี้เก้าแปดกับสี่หก
ขันเพิ่นอยากเรียก ขันเพิ่นอยากได้เรียกวิ่งเด้อลูกเด้อนี่นี่เรียกวิ่งเด้อนี่
วิ่งนี่บ่เปลี่ยนแมันบ่ค่ะ
วิ่ง
บอจ้าบอบอบ่เปลี่ยน
แม่ วิ่งไม่เปลี่ยนนะคะ FC งวดวัน
ไม่เปลี่ยน
พิมพ์รอนะคะ
ที่หนึ่งสิงหาคม
FC เนาะใกล้ๆวัน
งวดที่แล้วเป็น
บนล่าง
ล่างนะคะ
จะเสียวแห้งได้ส้นสามตัวเดียวมาหลักลอยเสย
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้งวดนี้ส้นสองตัวมาแน่นอนบุบนกับลาง
อืม
ค่ะ
ครับครับครับ
ครับอืม
โอ้ค่ะ
ขอให้โชคดีนะแม่เนาะ
ขอให้ FC
บ่ว่าเคยพลาดเลยบ่แม่
โชคดีค่ะ
บ่ลูกหล่ะ
ครับแต่บ่พลาดเลย
อมตะหาปีนี่นี่สูตรเต็มนี่บ่เคยผ่านจักเทื่อนี่
อ่ะไป
ครับ
บ่พลาดนี่
เบิ่งตัวเลขกันเลยครับ FC
นี่บ่พลาด
อ่ะสรุปแล้วคุณแม่เน้นๆให้คือเก้าแปดกับสี่หก
แม่นตัวนี้เรียนไง
ครับ
วันนี้มันสิมีร่องอีกอยู่
เด่นมาก ครับเก้าแปดกับสี่หก
แม่น
แม่ขอถ่ายรูปเด็กเนี่ยอาหารมาหนึ่งสองสาม
เห็นอยู่บ่ลูก
เด้อเด้อหนึ่งสองสาม
เอาส่วนอันศูนย์นี่ก่อนสรุป
เอ
บัดนี้คันมา
ตัวนี้ก่อน
คนเด้อ
ตัวนั้นสรุปร่วมกัน
คันมางวดหน้านี่สิได้พาเมื่อก็ได้บัดนี้
เอา
ครับ
นี่นี่แต้มกำลัง
นั่นเด้แม่
แม่
จำอยู่
ตำนั่น
แม่สิตำ
ของไผนี่ของเจ๊
ของ
หูด
ตังบอก
แม่เออของไผก็ได้ว่าแตะลูกมากก็ได้คือเก่า
ของแม่ นั่นดีมัดเอวอยู่นั่น นี่นี่ของข้ออยู่นี่
นี่ได้แล้วนี่
นั่นเด้เพิ่นได้แล้ว
นี่ของข้อ
โอ้
นั่น
นี่ของข้ออยู่นั่นพูดนี่ของ
พื้นเท่าไดแม่
หมอเราใหายซื้อ
โอ้ย
โอ้จองได้สนะหนู
เออจ้องก็จ้องเต็มเออก็แม่สิว่าหยังแม่บ่ได้ว่าเด้
หนูมักสีแดงเนาะ โอ้ยเจ๊ตังได้มา
คนน่ะคุณแม่เพิ่นก็ใจดีใจดี
เพิ่นถ่ายมันเนาะบ้านคุณแม่ไม่ให้สรุปตัวเลขนะคะ
แล้วบ้านนี่เสียเอาหยังเนาะมาแลก
ผ่านพาคิดบัดแม่เอิญ
เออแม่นบ้านเฮาเอิ้นพาคิด
ห่วยหนูเลี้ยวเบิ่งอ่านบ่แอมเจ้าคือได้ผ่าคิดงามแท้คนละ
ของเฮานี่ล่ะเฮาใหาย
อืม
นี่แม่เฮ็ดเองบ่
เออนั่นนี่เฮาตำ
นี่เนี่ยเนี่ยจำไม่เลย
พี่น้องบ่แม่นว่าอยากได้ของเพิ่นเด้เมื่อเช้านี่เห็นบ่แอมของผ่าคืองาม.
บ่ได้หน่อยแม่